早上好 Good morning นะครับ วันนี้ก็เปิดเรียนวันแรก อากาศดีท้องฟ้าสดใสนะครับ มีแค่เราเนี่ยยังไม่ตื่นเท่าไหร่ หลังอาบน้ำแต่งตัวเสร็จนะครับ ก็พร้อมไปกัน วันแรกมาผมก็อยากลองเดินไปเรียนดูนะครับ อยากรู้ว่าจะพอไหวไหม
ความจริงต้องบอกว่าระยะทางมันไม่ไกลมากนะครับ จากที่พักเนี่ยมามหาลัยก็ประมาณ 1.6.8 โลได้ เดินประมาณสัก 25 นาที ครึ่งชั่วโมงอะไรก็ถึง แต่ว่าถ้าเป็นเดินช่วงเดือนหน้า ช่วงที่เป็นอากาศเริ่มเย็นหน่อยเนี่ย ก็จะสบายกว่านี้นะครับ นี่เดินมาประมาณ3ใน4ละ ก็ตัวเปียก
แล้วก็เดินมาถึง Fudan University หรือฟูตันต้าเฉวยของเรานะครับ เห็นตึกคู่มาแต่ไกลเลย แน่นอนเลยว่าง่วงแบบนี้ก่อนเข้าห้องก็ต้องแวะซื้อกาแฟก่อน พอเข้ามาในห้องคาบแรกนะครับ 老师เนี่ยเขาก็มีประโยค welcome ไว้ก่อนเลย คือ欢迎来学中文ก็คือ welcome to the Chinese learning journey เป็นการ welcome เราเนี่ยสู่การเรียนวันแรก ผมได้เข้ามาคลาส A หรือคลาส beginner นะครับ อย่างช่วงเช้าเนี่ยจะเป็น reading class หรือการอ่านก่อน เขาก็จะมีการปู basic ให้จากพินยิน เพื่อปรับการออกเสียง 老师เขาก็พูดถึงโทนทั้ง 4 ในภาษาจีนนะครับ หรือเชิงเตี้ยว อันเนี้ยก็จะมีความคล้ายของไทยนะ แต่อย่างของเราเนี่ยเรามีกัน 5 โทน เรามาลองออกเสียงตาม老师ครับ
打的打的一一语
ประโยคที่อยากฝากไว้ในคลิปนี้นะครับ ซึ่งมั่นใจว่าได้ใช้ชัวร์ก็คือการถามชื่อ เขาถามว่า你叫什么名字你叫什么名字ก็คือ what's your name คุณชื่ออะไร ถ้าถูกถามชื่อมานะครับเราอยากตอบชื่อเนี่ยก็คือ我叫อย่างของผมเนี่ยชื่ออังกฤษกับจีนคือโทนี่ก็คือ我叫โทนี่ถ้าเป็นไทยก็คือ我叫โตแบบนี้ครับ ยังไงเดี๋ยวช่วงปีนี้ผมก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับว่าชีวิตในเซี่ยงไฮ้ในจีนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง การเรียนเป็นยังไงสนุกไหมมีอะไรที่มันยากหรือเปล่า ถ้าใครมีอะไรที่อยากเห็นอยากให้พาไปดูพาไปกินนะครับก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ